สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณครูนะคะ ชื่อว่านางสาว monthakarn imsab นะคะ หรือว่าคุณครูอุ้มนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะอ่า ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศ คำยืมภาษาต่างประเทศคืออะไรอ่า คำยืมภาษาต่างประเทศคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ว่าคำยืมภาษาต่างประเทศเนี่ยมาจากไหน มาจากประเทศอะไร แล้วก็มีภาษาใดบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนเดี๋ยวเรามาดูภาพถัดไปกันก่อน ว่าภาพนี้นะคะคือภาพอะไร อ่า อันนี้คือภาพเมนูอะไรคะนักเรียน เป็นอาหารใช่ไหมคะ อ่า ซึ่งอาหารชนิดนี้นะคะก็คือพะโล้นั่นเอง อ่า ภาพต่อไป ภาพต่อไป ภาพต่อไปคือ อันนี้คือรถอะไรคะ อันนี้คือมอเตอร์ไซค์ อ่า ภาพถัดไปค่ะ ภาพถัดไป ภาพถัดไปนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นอาหารอีกแล้ว อันนี้คือเมนูอะไรคะ อันนี้คือเค้ก อ่า อันนี้คือเค้กนะคะ ต่อไป อันนี้ล่ะคะ เป็น เป็นผลไม้ อ่า ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรคะนักเรียน มะละกอนั่นเอง และภาพสุดท้ายนะคะ ภาพสุดท้ายเนี่ยคือดอกอะไรคะนักเรียนเห็นไหม เอามาทำเป็นเครื่องดื่ม อ่า อันนี้คือน้ำเก๊กฮวยนะคะ อ่า ภาพที่เราได้ดูกันไปนะคะล้วนแล้วแต่เป็นคำยืมภาษาต่างประเทศทั้งนั้นเลย ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับคำยืมภาษาต่างประเทศ เรามารู้จักคำไทยแท้กันก่อนนะคะ คำไทยแท้เนี่ยเป็นคำที่มีใช้อยู่ในประเทศไทย ใช้อยู่ในภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ คำไทยแท้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นของตัวเองนะคะ ไม่เหมือนใคร มีหลักในการสังเกตนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถแยกแยะ แล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าคำไทยแท้เนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ คำไทยแท้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นคำพยางค์เดียว อ่า ไม่มีเสียงควบกล้ำนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่า พ่อ แม่ ดิน น้ำ บ้าน หรือว่าช้างเป็นต้นนะคะ อ่า ต่อไป คำไทยแท้ส่วนใหญ่เนี่ยจะสะกดถูกต้องตรงตามมาตรา อย่างเช่นคำว่ารัก อ่า คำว่ารักใช้มาตราแม่กกนะคะ โดยมีกอไก่เนี่ยเป็นตัวสะกด คำว่าฉาบ คำว่าจิกนะคะ แล้วก็มาตราตัวสะกดอีกหนึ่งมาตรา อย่างเช่น แม่กด อ่า แม่กดใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่าจุด คำว่าเช็ด คำว่าแปด คำว่าเบียด อ่า ประมาณนี้นะคะ ต่อไปการยืมคำจากภาษาหนึ่งเนี่ยไปใช้อีกภาษาหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะของทุกภาษาเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกภาษาบนโลกนี้เนี่ยย่อมมีการใช้ปะปนกันอยู่เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เนื่องจากแต่ละชาติเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการติดต่อสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตนะคะ จนถึงปัจจุบัน จึงทำให้เกิดการนำภาษาอื่นนะคะ เข้ามาใช้ในภาษาของตนเอง อ่ะ และสาเหตุของการยืมคำจากภาษาอื่นๆเนี่ยมาใช้ในภาษาไทยมีอะไรบ้าง อย่างเช่นการตั้งถิ่นฐานนะการตั้งถิ่นฐาน ประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ติดต่อกับประเทศพื้นบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ อย่างเช่นประเทศอะไรบ้าง อย่างเช่นประเทศลาว ประเทศพม่า ประเทศมาเลเซีย ซึ่งเมื่อมีการตั้งถิ่นฐาน ก็จะมีการติดต่อติดต่อสัมพันธ์กันกับเพื่อนบ้านนะคะ ทำให้ภาษานั้นๆเนี่ยเข้ามาปะปนนั่นเอง การค้าขาย การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะคะ การศึกษาการกีฬาทั้งในหนังสือเรียนนะคะ หรือว่าข่าวสารต่างๆ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆอีกอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น การแต่งงาน การเข้ารีด การสงคราม หรือว่าการทูตนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นคำยืมที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้ มีคำยืมภาษาอะไรบ้าง คำยืมภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาเขมร แล้วก็ชวามลายู อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละภาษานะคะ คำยืมแรกนะคะ เป็นคำยืมที่มาจากภาษาจีนนั่นเอง ไทยกับจีนนะคะ มีการติดต่อสัมพันธ์กันมาตั้งแต่อดีตเลยจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีการติดต่อค้าขาย หรือว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ทั้งสองประเทศนี้นะคะ ผลของการที่ชาวจีนเนี่ยอพยพหรือว่ามีการมาท่องเที่ยวมาตั้งรกรากถิ่นฐานในเมืองไทยเนี่ยทำให้มีการผสมผสานกันทางวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีต่างๆ คำยืมภาษาจีนส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นสำเนียงภาษาแต้จิ๋ว อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันใน คำยืมภาษาจีนค่ะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นหลักการจำนะคะ เป็นหลักการจำง่ายๆ คำยืมภาษาจีนเนี่ยส่วนมากจะเป็นคำโดด อ่ะ น้ำเสียงฟังแล้วจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นนำมาเป็นชื่ออาหารการกิน คำว่าก๋วยเตี๋ยว คำว่าเต้าทึงนะคะ เป็นเกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าสิ่งที่เรารับมาจากชาวจีน อย่างเช่นคำว่าตะหลิว ตึกนะคะ แล้วก็เก้าอี้ ต่อไปจะเป็นคำที่เกี่ยวกับการค้า การจัดระบบทางการค้า อย่างเช่นคำว่าอะไร อย่างเช่นคำว่าหุ้น คำว่าห้างนะคะ แล้วก็เป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรี และก็จัตวาเป็นส่วนมาก อย่างเช่นคำว่ากวยจับ กุ้ย เก๋นะคะ เก๊ก กง ตุน อ่า ต่อไป คำยืมภาษาอังกฤษอ่าคำยืมภาษาอังกฤษนะคะ อังกฤษกับไทยเนี่ยก็มีการติดต่อกันมายาวนานไม่แตกต่างจากประเทศจีนเลย ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยติดต่อกับไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะคะ มีการค้าขายเลยทำให้ภาษาอังกฤษเนี่ยเข้ามามีบทบาท โดยเข้ามามีบทบาทมากเลยนะคะ ในสมัยของรัชกาลที่สามกับรัชกาลที่สี่ เพราะว่าพระองค์เนี่ยมีความสนพระราชหฤทัยเนาะในการศึกษาภาษาอังกฤษนะคะ จนทำให้คำยืมภาษาอังกฤษเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะอ่าเป็นหลักการยืมคำภาษาอังกฤษอ่าหลักการยืมคำภาษาอังกฤษคำยืมภาษาอังกฤษส่วนมากนะคะ จะเป็นคำหลายพยางค์อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่าช็อกโกแลต แคปซูล โฟกัส เทนเนอร์ คอมพิวเตอร์ ไวโอลิน นะคะอ่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคำทับศัพท์ด้วย อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่าออกซิเจน ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าออกซิเจน ประเทศไทยยืมมา เราก็ใช้คำว่าออกซิเจนเหมือนกับเขาเลย คำว่าคุกกี้ คำว่าโซดา คำว่าฟุตบอล แล้วก็อีกหลายๆคำนะคะ อ่าคำยืมภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนมากจะมีเครื่องหมายทัณฑฆาต เครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่อย่างเช่นคำว่าอะไร อย่างเช่นคำว่าการ์ด คำว่า mark คำว่าช็อก คำว่าเบียร์ ประมาณนี้นะคะ ต่อไป จะเป็นคำที่ใช้พยัญชนะควบกล้ำอะไร ควบกล้ำอะไรบ้าง ควบกล้ำบลบรดรฟลฟรและก็ทรอย่างเช่นคำว่า block break drop flat free electronic นะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งคำยืมภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีการใช้ตัวสะกดด้วยพยัญชนะ for fun ลอลิงสอเสือและก็สอสลาและก็ต่อเต่านั่นเอง อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่าการ์ดคำว่าก๊อปคำว่าแก๊สคำว่าแครอทค่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นคำยืมภาษาเขมรนะเขมรประเทศอะไรคะนักเรียน ในปัจจุบันนี้เขมรก็คือประเทศกัมพูชานั่นเอง เขมรนะคะเป็นชาติที่มีความสัมพันธ์กันมาช้านานเลยกับประเทศไทยนะคะ ทั้งในเรื่องการค้า การสงคราม การเมืองหรือว่าการปกครองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องวัฒนธรรมนั่นเอง อ่ะเขมรเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลเหนือดินแดนสุวรรณภูมิก่อนที่กรุงสุโขทัยแล้วก็กรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะมีอำนาจเลยนะคะ ซึ่งหมายความว่าอะไร ซึ่งหมายความว่าภาษาเขมรเนี่ยเข้ามานานมากๆเลย ไทยเนี่ยมีการใช้คำยืมภาษาเขมรมานานมากๆนะคะ ต่อไปจะเป็นหลักการยืมคำภาษาเขมรอ่ะภาษาเขมรเนี่ยก็จะมีหลักการจำเช่นกัน จะใช้ตัวสะกดจอจาน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง เช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่าเสด็จ เผด็จ อำนาจ สราน กำจร จราจร แล้วก็บันดาล แล้วก็มักจะใช้เป็นคำควบกล้ำด้วย อย่างเช่นคำว่าขลัง คำว่าปรุงนะคะ สังเกตไหมคะว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า บัง บัน บันรอหัน และก็คำว่าบัมเนี่ย ในภาษาไทยมีการใช้มากเลย ซึ่ง คำพวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นคำยืมภาษาเขมรอ่าคำว่าอะไรบ้าง บังคม บังเกิด บันดาล บำเพ็ญ บำเหน็จนะคะ แล้วก็คำยืมภาษาเขมรเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยคำว่ากำ ดำ ตำ จำ ชำ สำ บำ รำ เช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่ากำแพงอ่าดำเนิน ตำนาน จำนำ ชำระ สำราญ บำเรอ แล้วก็ อย่างเช่นคำว่ารำก็อย่างเช่นคำว่ารำคาญนั่นเองอ่าต่อไป หลักการยืมคำภาษาเขมรมีอีกแค่นิดเดียวค่ะ จะใช้อักษรนำอักษรนำอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่าสนุก สนาน สมัครสมานนั่นเอง แล้วก็จะใช้เป็นคำราชาศัพท์คำราชาศัพท์อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างคำว่าเสวยคำว่าผนวดคำว่าบรรทม ขนง เขนย เป็นต้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำคำยืมภาษาเขมรเนี่ยส่วนมากจะเป็นคำแผลง เช่นอะไร เช่นคำว่าจ่ายคำว่าจ่ายแผลงเป็นคำว่าจำหน่ายอ่าคำว่าแจกคำว่าแจกแผลงเป็นจำแนกคำว่าชาญแผลงออกมาเป็นชำนาญคำว่าเดินนะคะ ก็จะแผลงออกเป็นดำเนินประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นภาษาชวาและมลายู ภาษาชวา ปัจจุบันคือประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ ชวาเนี่ยเข้ามา ในประเทศไทยมีการติดต่อสื่อสารกันเช่นเดียว เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นภาษาเขียนซึ่งรับมาจากวรรณคดีอ่ะซึ่งรับมาจากวรรณคดี เรื่องอีเหนานะคะ ภาษาชวามลายูเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย จนถึงปัจจุบันเนี่ยใช้ในการแต่งคำประพันธ์อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่าบุหลันอ่าคำว่าระตูคำว่าปาหนัน บุตรามะละกามะละกอกระทัดรัดหรือว่าคำว่าดาหลานั่นเอง ภาษาชวามลายู ก็จะมีหลักการจำง่ายๆเช่นนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งเราจะมา ทำกิจกรรมนี้กันภายในคาบเรียนหน้านะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมีชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมกระหล่ำคำยืมอ่ะซึ่งหลังจากวันนี้นะคะที่เราได้เรียนรู้กันในเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศแล้วนะคะ ครูเนี่ยก็จะให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนเกี่ยวกับคำยืมภาษาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาเขมร แล้วก็ภาษาชวามลายูนะคะ เพื่อที่คาบเรียนหน้านะคะ เราจะมาเล่นเกมกันอ่าเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มคะแนนเก็บเกี่ยวกับบทเรียนนี้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนที่ได้รับชมแล้วก็รับฟังในวันนี้นะคะ กลับไปทบทวนแล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะมาเล่นเกมกันในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย